อาถรรพ์วันศุกร์ 13 ฝรั่งถือว่าเลข 13 เป็นเลขอับโชค ยิ่งเป็นศุกร์ 13 ด้วยแล้ว ยิ่งเป็นวันมหาอับโชค หลายๆคนจึงไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน เพราะเกรงว่าจะประสบกับความโชคร้ายเช่น เกิดอุบัติเหตุ หรือมีอันเป็นไปต่างๆนานา แม้จะมีการแก้เคล็ด ด้วยการเรียกเลข 13 เป็นเลข Lucky Number แต่ก็มิได้ทำให้ภาพลักษณ์ของเลข 13 ดูดีมีโชคขึ้น ยังคงสร้างความหวาดหวั่นให้กับผู้คนที่เชื่อเรื่องโชคลาง ตำนานของเลข 13 นั้นเชื่อกันว่า อาถรรพ์ของเลข 13 มีความเชื่อมโยงกับ The Last Supper เรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิล ที่มีคน 13 คน ร่วมรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับพระเยซู ก่อนที่พระองค์จะถูกนำตัวไปตรึงบนไม้กางเขนในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นวันศุกร์ สำหรับเหตุผลที่เจาะจงว่าจะต้องเป็นวันศุกร์นั้น นอกจากกรณีที่ว่า พระเยซูถูกนำไปตรึงกางเขนในวันศุกร์แล้ว ในตำราของฝรั่งยังคิดว่า วันศุกร์เป็นวันที่ใช้ประหารนักโทษ ทั้งยังถือว่าเป็นวัน Tip Tot Day หมายความว่าเป็นวันปีศาจ ชาวประมงในสมัยก่อนจึงไม่นิยมออกทะเลในวันศุกร์ ความเชื่อแต่โบราณโบราณของฝรั่ง ยังห้ามไม่ให้ตัดเล็บในวันศุกร์ด้วย เพราะเชื่อว่า แม่มดจะมาขโมยเล็บเอาไปเสกให้เจ้าของเล็บกลายเป็นแม่มด รวมทั้งเชื่อกันว่า เมื่อครั้งที่พระเจ้าสร้างโลกขึ้นมาใหม่ๆ วันที่เอวาและอดัมละเมิดคำสั่งพระเจ้า กัดกินผลไม้ต้องห้ามในสวนเอเดนนั้น ก็ตรงกับวันศุกร์ และวันที่ทั้งสองถูกพระเจ้าลงโทษ ให้ลงมาชดใช้โทษที่โลกมนุษย์ ก็ตรงกับวันศุกร์อีกเช่นกัน ดังนั้น เมื่อวันศุกร์ 13 มาเยือน หลายๆคนจึงวิตก หวาดผวาจนขึ้นสมอง กลายเป็นโรคกลัววันศุกร์ที่ 13 ซึ่งคนอเมริกันเป็นโรคกลัววันศุกร์ที่ 13 ถึง 21 ล้านคน หรือประมาณ 8% ของประชากรทั้งประเทศ เรื่องนี้มีสถิติเกิดขึ้นแล้ว ที่ศูนย์จัดการความเครียด และสถาบันบำบัดอาการกลัว ในมลรัฐนอร์ทแคโรไลนาสหรัฐอเมริกาได้ประเมินว่า ในแต่ละครั้งที่มีวันศุกร์ที่ 13 สหรัฐอเมริกาต้องสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นเงินถึง 800 ถึง 900 ล้านเหรียญเลยทีเดียว เพราะว่าประชาชนบางคนไม่กล้าเดินทางไปไหน และไม่กล้าแม้แต่จะไปทำงานด้วย และเมื่อเปิดดูสถิติอุบัติเหตุ จากวันศุกร์ 13 ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลก โดยได้เปรียบเทียบวันศุกร์ที่ 6 กับวันศุกร์ที่ 13 พบว่า อัตราการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ในวันศุกร์ที่ 13 มีมากกว่าวันศุกร์ที่ 6 อย่างเห็นได้ชัด และในขณะที่น้อยคนเลือกที่จะขับรถออกจากบ้านในวันศุกร์ที่ 13 แต่ตัวเลขคนที่ประสบอุบัติเหตุกลับมากกว่าวันศุกร์อื่นๆถึง 52% ด้วย